ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามาศึกษาคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP 33 นะคะเราจะสอนบทที่ 13 นะคะการคำนวณหาสมผุสราหูในหน้า 139 นะคะดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มการคำนวณสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ ความหมายของคำนะคะ มัธยมราหูเท่ากับตำแหน่งของราหูที่โคจรด้วยความเร็วสม่ำเสมอนะคะสมผุสราหูเท่ากับตำแหน่งของราหูจริงนะคะ โคจรด้วยความเร็วตามความเป็นจริงนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนเนื่องจากว่าขั้นตอนการคำนวณสมผุสราหูเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะอย่างดังนั้นดูจากหนังสือใครมีหนังสือจะเห็นได้ว่า ใช้การเรียนในหน้า139 140 แล้วก็141นะคะดังนั้นอาจารย์ก็จะอัดคลิป EP เดียวเลยนะคะวันนี้ทุกท่านได้เรียนสมผุสราหูบทที่13ในคาบเดียวจบไปเลยนะคะขอให้ทุกท่านตั้งใจเรียนนะคะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งท้อแท้นะคะแล้วก็หมั่นทบทวนหมั่นฝึกฝนแล้วท่านก็จะใกล้เข้าสู่ความสำเร็จแล้วนะคะอดทนอีกนิดเดียวนะคะ ขั้นตอนการคำนวณสมผุสราหูนะคะขั้นที่1เราหาฐานบนค่ะเราก็ใช้กำลังพระเคราะห์หาร20เห็นไหมคะว่าเรายังใช้กำลังพระเคราะห์อยู่นะคะที่เราคำนวณมาได้ต่อไปนะคะอาจารย์จะอธิบายขั้นตอนการคำนวณมันก็มีแค่4ขั้นตอนนะคะก็ถือว่าไม่ยากตั้งใจฟังนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำตัวอย่างแล้วก็แทนค่าไปด้วยกันนะคะสำหรับสมการในข้อ2นะคะก็คือฐานล่างเท่ากับกำลังพระเคราะห์หารด้วย265นะคะค่าที่ได้ก็เป็นลับเกษตร ในข้อ3นะคะเราจะคำนวณหามัธยมราหูนะคะใช้สมการว่ามัธยมราหูเท่ากับลับฐานบนบวกลับฐานล่างนะคะอย่าลืมทอนให้น้อยกว่า21600นะคะถ้าค่าที่คำนวณได้เกิน21600นะคะต่อไปข้อ4ค่ะหาสมผุสราหูนะคะใช้สมการว่าสมผุสราหูเท่ากับ15150ลบมัธยมราหูอย่าลืมทอนถ้าเกิดมันเกินนะคะทอนให้น้อยกว่า 21600 เห็นไหมคะท่านที่มีหนังสือหน้า139จะเห็นขั้นตอนการคำนวณสมผุสราหูสั้นมากนะคะก็คือข้อ1ข้อ2เป็นการหาฐานบนฐานล่างเห็นไหมคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ข้อ3หามัธยมราหูแล้วข้อ4เราก็หาสมผุสราหูนะคะต่อไปเรามาเปิดหน้า140นะคะแล้วเราก็มา ดูตัวอย่างกันนะคะ เราก็จะหาสมผุสราหูในวันที่25พฤษภาคม2557นะคะเวลา 9 นาฬิกากรุงเทพมหานครนะคะเขตเวลามาตรฐาน 105E หรือว่า105 องศาตะวันออกนะคะเรายังใช้กำลังพระเคราะห์ที่เราคำนวณได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลอกตัวเลขมาให้ถูกนะคะเพราะเลขค่อนข้างยาว กำลังพระเคราะห์เท่ากับ 16547872 ลิปดานะคะเราก็มาแทนค่าเป็นลำดับดังนี้นะคะข้อที่1เราหาฐานบน ใช้สมการว่าฐานบนนะคะแทนค่ากำลังพระเคราะห์หาร20นะคะอาจารย์ก็จะพาแทนค่าไปว่าฐานบนเท่ากับ 16547872 หารด้วย20นะคะค่าที่ได้ก็คือ 827393 เศษ12นะคะฐานบนเราก็ตอบ 827393 เศษ12นะคะ ต่อไปฐานล่างนะคะเราก็ใช้สมการว่ากำลังพระเคราะห์หาร625แล้วเราก็ได้รับเกษตรเห็นไหมคะฐานล่างแทนค่าเท่ากับ 16547872 หารด้วย265ค่าผลลัพธ์ฐานล่างเท่ากับ62444นะคะแล้วก็เศษ212เห็นไหมคะพอทำมาถึงสมผุสราหูแล้วรู้สึกมันง่ายง่ายเพราะฉะนั้นท่านอดทนกับการเรียนนะคะพอเรียนทำได้แล้วท่านจะมีความสุขมากนะคะต่อไปหน้า141นะคะ ข้อ3มัธยมราหูใช้สมการว่ามัธยมราหูเท่ากับรับฐานบนบวกรับฐานล่างนะคะแล้วก็อย่าลืมทอนให้น้อยกว่า21600นะคะ มัธยมราหูเท่ากับ827393บวกนะคะ62444ผลลัพธ์ที่ได้คือ889837ลิปดาเราเห็นตัวเลขเห็นไหมคะมันเกิน เราต้องทอนให้น้อยกว่า21600นะคะดังนั้นผลลัพธ์ของมัธยมราหูเท่ากับ4237ลิปดาค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายแล้วเห็นไหมคะง่ายไหมคะสมผุสราหูข้อ4สมผุสราหูใช้สมการว่า15150ลบมัธยมราหูนะคะแล้วก็อย่าลืมทอนให้น้อยกว่า21600ด้วยนะคะ สมผุสราหูเท่ากับ15150ลบ4237นะคะสมผุสราหูเท่ากับ10913หน่วยเป็นลิปดา นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำให้เป็นราศีองศาลิปดาได้เท่ากับสมผุสราหู6ราศี1องศา53ลิปดา ราศีที่ 6 หรือ 6 ราศีเท่ากับราศีตุลนะคะ ดังนั้นคำตอบของสมผุสราหูเท่ากับราศีตุล1องศา53ลิบดาเป็นยังไงคะสำหรับการเรียนคาบนี้มีความสุขไหมคะว่าคำนวณง่ายๆนะคะแล้วก็ใครที่ท้อแท้หรือว่ายังรู้สึกคำนวณสมผุสพระเคราะห์ไม่ค่อยเก่งเลยนะคะอาจารย์คิดว่าเราลองกลับไปทวนแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองอีกสักรอบดีไหมคะหรือถ้าใครมีกำลังใจมากก็อาจจะแบบเรียง EP ไล่ลงมาทำความเข้าใจใหม่ไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าท่านจะได้รู้ว่าท่านติดขัดอะไรในเรื่องของการคำนวณสมผุสพระเคราะห์ซึ่งเป็นอาจารย์คิดว่ามันเป็น part ใหญ่มากสำหรับการคำนวณสมผุสดาวตามคัมภีร์สุริยยาตร์นะคะก็สำหรับ EP นี้มีความสุขกับการเรียนสมผุสราหูนะคะแล้วก็อาจารย์ขอให้ทุกท่านผู้เข้ามาศึกษานะคะกรุณานึกถึงคุณความดีของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะแล้วก็ หมั่นไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลในแบบที่ท่านพอใจนะคะแล้วก็เพื่อจะเป็นกุศลให้กับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมที่ท่านมอบวิชานี้ไว้ให้กับเรานะคะแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสำหรับท่านที่มีหนังสือนะคะอาจารย์ขอแนะนำให้อ่านล่วงหน้าเลยนะคะว่าต่อไปอาจารย์จะสอนบทที่14สมผุสพระเกศหน้า143นะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ